สัตว์น้ำตาจะไหล สักยันมาหลายที่ อ่านี่ สักยันมาหลายที่แล้วฝันเห็นผู้ชายตามหึงหวงมาร่วมหลับนอนด้วยโอ้โหไอสัตว์งาน อยู่กับแฟนคนไหน ก็อยู่ ด้วยได้ไม่นาน ขอบูชาเสริมดวงมาหลายที่ชีวิตติดขัดโอ้โหไอสัตว์มึงจะเอาสักอย่างเลยไอ้ฮะมึงเปิดแมสไหม อายุอะไรสามสิบแปดโอ้โหไอสัตว์ทำงานหนักหรือไงเนี่ย สามสิบแปดเหรอ
ค่ะ
ไอสัตว์นึกว่าสี่สิบแปด จริงเหรอ อาชีพอิสระนี่อะไร ฟรีแลนซ์ ฟรีแลนซ์ มาที่มึงไอสัตว์ไอเรื่องมึงมีผัวฝันเห็นนี่คือแบบมีคนมาเด้ามึงนี่ใช่ไหม เสร็จไม่เสร็จ เสร็จด้วยก็เอาไว้เถอะไอสัตว์อย่างน้อยก็เสร็จ มึงจะเอาไปทำไมล่ะไอชิบหาย จริงป่ะ เขามาเด้าเขามาทำร้ายไหม
ไม่ แต่จะหวงเหมือนไม่อยากให้ใคร
อ๋อหวง ไม่อยากให้คือว่าเอาง่ายๆว่ามึงคิดว่าไอ้ผีตัวนี้ทำให้มึงไม่มีผัวคบกับใครได้ไม่นานเขาก็เลิกถูกไหม แต่ว่าผีมันทำเสร็จนะ เอาไว้เปล่า
บางที
ไอ้เหี้ยมา สามสิบแปด กู โอ้ย
อย่าไปใกล้หน่อย
มานี่อีหาหลับตา
อย่างเดียว กลัว
หลับตา อิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสโนมนังสุขังไอโตนะโมพุทธายะทเวสโนจตุมหาราชิกายะขพันตาวัตพุทโตเวสะพุสะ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 นะอะไรที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายนะวิญญาณนะนะผีเจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆที่อยู่กับมันนะออกมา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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจาสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังแหมไอสัตว์ออกมาสักขะทาวุธังออกมาเลยไอผีบ้ากามไปปั้มมันทำไมอีฮาไอชิบหายเออมึงนี่บ้ากามเหลือเกิน ไม่ไม่ไม่สักขะทาวุธัง มึงจะบ้ากามไปถึงไหน ไปเสพกามเขาจะหน้าแก่แล้วไอ้เหี้ยสักขะทาวุธไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังออกไปโอมพระพายนะจงพัดพาเอาคมอาวุธนะกระบองอันนี้ให้ไปถูกไอ้สิ่งที่มันแฝงที่มันอยู่ในตัวในกายมันนะเอามันตบมันตบอยู่ดังเกียมันเย็ดอยู่ดังด้วยเดชะพระมหาด้วยเวสะ สะได้สักขะทาไป มึงจะเอาอะไรกับมันนะ ฮะมึงเป็นอะไรกับมัน ว่ามา เวลานี้กูหูอื้อแล้วเรียกว่ายักษ์หูอื้อไอ้เหี้ยไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่นะเอ้า รักมันหรือไง ฮะอีฮา จะไปไม่ไป ไปไหมโอ้โหรักมาก สัก ไปเบา โอ้โห ออกไป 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 สักกะหา วุธังออกไปสักกะทาวุธังสักหลุดไปด้วยเวสะภุสะด้วยสักกะทาวุธังเวสะภุสะด้วยสักกะทาวุธังหลุดออกไปเลยไอ้ผีเวร มาอยู่กับเขามาปั้มเขามาข่มขืนเขา ออกไป หลุดไปโอ้โห สักกะทาวุไปโอ้โห สักกะทาวุธัง สักกะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักกะทาวุ เวสะภุสะด้วยสักกะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักกะทาวุธังหลุดออกไป หลุดออกไปเลยหลุดไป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 นะไอ้ที่มันเกาะแกะมาแฝงอยู่นะอยู่ในกายอยู่ในกายนะอยู่ในกายนะที่มันแฝงอยู่นะให้หลุดออกไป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 หลุดไปสักขทาวุธัง สักขทาวุธังสักขทาวุธัง สักขทาวุธังสักขทาวุธัง สักขทาวุธังแม่ไอ้สัตว์ กูจะทำบาปทำกรรมไหมเนี่ยไอ้ห่าขัดขวางความสุขเขาเนี่ย เสร็จเชียวนะ อีห่าน้อยนะไอ้สัตว์คนยังทำไม่เสร็จเลยไอ้ผีทำเสร็จ ไงมึง อีห่าเบายัง เออกูขอโทษนะไอ้สัตว์ที่ทำร้ายผัวมึง กู แต่ละคน กูวันนี้มา มึงมัดรวมมันมาให้หมดเลยพวกผีเนี่ย
เออ
ไอ้สัตว์มานี่
ถังไม่ครับ
แดกแก้ช้ำในไปก่อนปื้มป้อนน้ำ เอาเชิญ เปิด ไปไปหาผัวได้แล้ว อีห่าแต่กูทำผัวมึงนะ หล่อไหม
โจโจดูถังน้ำถังไปไหนหมด
หล่อไหมผีอะ
เออเขาหาไม่เจอหรอ
หล่อป่ะ ไม่หล่อเลยเหรอ
เอาออกออกออกมาก่อนครับคนนั่ง แล้วก็ไปเดี๋ยวกินน้ำเสร็จก็ไปเอาถังน้ำมนต์
เอาน้ำมันคิวต่อไปไหม